จะต้องเตือนว่าอะไรดีล่ะ ถ้าหลงเข้ามาอยู่วังวนนี้แล้วนะคะ ก็ต้องไปให้สุด รับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ไม่ได้บอกให้ใครมาเล่นตาม เพราะว่ากูเนี่ย พูดอยู่ทุกวันว่ากูเนี่ยมันคนชั่ว กูเนี่ยมันคนเลว แต่กูมันเป็นคนสวย ซึ่งไม่มีใครบอก กูหลอกตัวเองค่ะ เริ่ม สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับ จี เอส แปด ฮ่อ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไปไหนดี ไปไหนที่คิดว่าดี ไปไหนเราคิดว่าได้ ซึ่งไม่มี รถไฟตีลังกามหาสนุกทะลุหนังเห เย่เย่เย่อยู่กับวายโคเซอร์ มีคะแนนเข้ามา หกพัน บุกขึ้นไป Let's go เล่นมีได้มีเสียรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องเล่นตามไม่ต้องเสือก ดูเฉยๆพอลูก โดนแดกแหกปากร้องบอกใครไม่มีใครสงสารนะคะ อีสัตว์ เอ้า วายมันไปใส่เบิด อืม มัฟ โอ้เยี่ยจริง แล้วยังไงก่อนแล้วยังไงเอ่ยแล้วยังไงคะ เบ็ดลูกกอกเขาเล็บ อือหือ สกจิกสกจอย ยังไม่อยากจะลงให้กูอีก ยังอีก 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 อืม ไม่ต้องเล่นตามนะลูกแม่เตือนแล้วนะคะ โดนแดกแหกปากร้องไม่มีใครสงสารนะลูกเรื่องนี้ เอาคุ้มทุนซื้อ มาร์โอระ โอระ ยีฮะ โฮระระระ เอางง มีกำไรเก้าร้อยเลิกละ <laughs> เกมนี้ตั้งแต่มันออกมาใหม่ๆก็คือเข้ามาเล่นตอนนั้นแล้วก็ไม่เคยเข้ามาอีกเลยเพราะว่า มันแดก เข้ามาทีไรโดนทุกทีไม่เคยรอด มึง พอมันโดนหลายๆที่เขาก็ไม่อยากมาแล้วใช่ปะ แต่ก็ เหมือนเกมอีหมาที่แม่ crazy อยู่พักหนึ่งน่ะ อานูบีทอ่ะ ก็คือตอนแรกมันก็แดกนะแต่พอตอนหลังๆมันให้เราก็เลยแบบติดหนังงอมแงม งอมแงมงุ้งงี้งุ้งงี้เงิมเงิมมาร์ฟ ทั้งข้างนอกข้างในนะฮะตัวคูณสไลด์ ไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าข้างนอกมันจบ turn ปั๊บมันหาย ใน free game มันไหลไปต่อจนกว่าจะหมด turn แค่นั้นละ แล้ววายมันหนีบแล้วก็ยังจะอยู่ให้ต่อในใน turn ถัดไป วายมีแค่ข้างบนกับข้างล่างนะฮะสี่ช่องบนสี่ช่องล่าง ถ้ามัน ตรงกันมันจะหนีบ หนีบเหมือนมักหนีบอะ โอระ ยี่ห้อ ไม่ต้องเล่นตามดูเฉยๆแม่เตือนแล้วนะฮะอยู่กับ จี เอส แปดห้า แม่เล่นมานานละหลายปีละ ห้าปีหกปีละ จี เอส นี่ ไม่เคยมีปัญหากับกู อาจจะมีบางช่วงที่ระบบถอนแม่งกวนส้นตีนหมาก็ด่า แต่เดี๋ยวมันก็ถอนได้ก็เลยยังอยู่กับมันนะฮะ อีกอย่างเคยถอนมาเป็นล้านด้วยไงสองล้าน จินนี่ทรีวิเชต แล้วมันถอนได้ก็เลยไม่ตอนเกมบั๊กตอนนั้น ที่มีปัญหามันก็ถอนได้ไง ก็เลยอยู่กับแม่งมาตลอด อืม แล้ว โอระ ยี่ห้า เฮ้ยมันดีแปลกๆปกติเกมนี้หวังไม่ได้หรอกค่ะ มันเฮี้ย ทำไมวันนี้ วันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ร้านอะไรนี่ทิกส์ คืออะไรวะ ถ้ามึงถูกดอกนี้มึงโดนเลยนะคูณสิบสามนี่ เป็นหมื่นเพราะไอ้ตัวนี้มันใหญ่ ไม่ใช่ของเล็ก ไม่ใช่มาเล่นๆไม่ได้มาโบโบเบเบ้ถ้ามึงโดนนะแถวหนึ่งมีสักสองตัวรู้จักกูเลย เพราะมันคูณสิบสาม มึงคิดว่ามันจะให้เหรอไม่ให้อยู่แล้วป้า มัฟ มัฟ โอระ โอระ เฮ ยังไงก่อน เอ้ยยังไงเฮ้ย หนีบแล้วยังไงคะ เหมือนจะดีนะ แต่ถ้าซื้อใหญ่กว่านี้ไม่ได้หรอกแม่งแดก เกมนี้น่ากลัว เป็นการเอาคะแนนน้อยแลกคะแนนเยอะนะฮะ เราท่องไว้ในใจ ถ้ามันถูกแม็กวิน แตกเป็นหมื่นได้ หลายๆหมื่นได้ เพราะฉะนั้น ยืนงงในดงส้นตีนค่ะรอมัน อืม เฮ้ อืม ตัวหยุดทุกสถาบันจริงๆเนาะคูณสิบสามเนี่ย ปั่นอยู่ข้างนอกนะถูกดีๆนะเว้ย พอลงแงะซื้อไปนิดนึงนะโอ้โห บีก้าเลยมาจากกระบีก้า ก็มาเลยครับ มาร์เฮ้ยเดี๋ยวนะ วายไปไหนหมด จ้ะรีบทำลายวายกูเชียร์ หนีบแล้วยังไงหนีบแล้วได้ครั้งเดียวค่ะ มับ เพราะข้างบนมันเหลือครั้งเดียว ตอนข้างล่างเป็นสามแต่มันจะเอาอันที่น้อยกว่านะฮะ แล้วยังไงก่อนโอ้โหโหโห อีชิงช้าสวรรค์กับอีละครสัตว์ กัดกันเชียร์ เออเนาะ ตอนนี้ต้องหาเกมแปลกๆเล่นเกมที่เล่นประจำอย่าง เอ่อ น้าผีพี่ช้าง ชักเริ่ม ชักเริ่มเฮีย หาเกมแปลกๆที่ เราไม่ได้เล่นมานานแล้วเข้ามาเล่น ช่วงนี้ต้องเป็นอย่างนั้น เหมือนอัลกอริทึมมันประมวลผลว่า อีนี่ชอบเล่นเกมอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วแม่ก็จะไปดักแดกกูเกมนั้นๆช่วงนี้แม่เครซี่กับอีหมาพี่ช้างอีหมาแกรบอะไรงั้นอีเกมพวกนั้นลองเดินเข้าไปสิ หีแหก เอาลงเฉย เบ็ดกระจิกกระจอยอย่างนี้ให้กูเถอะ นะ วายข้างล่างไปไหนเฮ้ยมาช่วยกันหนีบหน่อยเฮ้ย ช่วยกันหนีบหน่อยเว้ย รีบทำลายของกูชนะ รีบทำลายของกูชนะอีเฮีย standby รออยู่สองตัวไม่หนีบ ค่า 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 อืม ตอแหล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 นั่นไง กลับมาที่กำไรพันหนึ่งอะไรเอ่ย ช่วงปั่นเล่นเย็นจิม เย็นจนจิมแข็งขึ้นมาเป็นลำ จิมอะไร จิมทรงกระบอกจิมรุ่นใหม่ จิมที่เป็นที่ต้องการของตลาดโลกตี เอายังไงเฮ้ย กูเดือดแล้วนะเฮ้ย แม่งเอ้ย หามึง หามึง จ้ะ รอจังหวะกูหัวร้อนแท้ๆ กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุน รีบทำลายวายกูชนะอีสัตว์ กลัวมันจะมีฤทธิ์เนาะคาไว้ให้กูอะ ไม่ออกจริงนะเว้ย วายป่วงหายหมด จักคืออย่างนั้นโอ้ จ้า เกมนี้ max win เท่าไหร่ห้าพันเท่าเหรอ ก็คือ max win bet นี้ก็จะได้ห้าหมื่นสินะ มันมันเป็นเกมขายฝัน ให้เห็นว่ากูแตกได้จริงนะแต่ถามว่ามันแตกไหมหือ ส่วนมากจะแดก หิวโหย ถ้ามันให้กำไรพันเดียวอีหลีเด้ แล้วหลังจากนั้นก็คือ เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะเลยอีสัตว์ ยกสดกูซวกซวกนั่น <coughs> เฮ เฮ เอาจังใดแล้วเนาะบาทีนี่บาทีนี่เบิร์ดแท้แหละ อืม อืมอืม โซ่ จักมันคืออย่างนั้น จักมันคืออย่างนั้น เอาวายข้างบนมามาให้เป็นกองทัพงูเห่าเรามาช่วยกันมา หนีบให้สุดสวิงลิงโก้ไปเลยวายมาอีกแล้วเร็ว จ้ะ ย่านกูที่ถือกหลาย โอ้ย โอ้ยปอบทางเอ้ย ไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนชาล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 า ชาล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 า ชาลา ลาลาลา ลา ลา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  หนีบตาสุดท้ายแล้ว ชูก้าแดดดี้ กลับมาจากนรก ขายฝันอีหลี ลองขยับเบสสีแดกเชื่อกูไหม อีเฮียนี่ก็เป็นอย่างนี้ เขาจังไร วายออกได้เฉพาะข้างบนนะฮะ สี่ตัวบนสี่ตัวล่างน่ะ อย่าคิดว่าในจอจะออกไม่มีค่ะไม่มีทาง impossible เอายังไงก่อนเกมนี้ออกมานานแล้วนะฮะไม่ใช่เกมใหม่นะจ๊ะ สามปีแล้วมั้ง แต่กูอยู่กับ จี เอส มาห้าปีหกปีแล้วมั้ง <laughs> ยาวนานแท้ ไล่ก็ไม่ไปค่ะ มึน เอายังไงเฮ้ย โฮระโฮระ พิงกีพิงกี รีบจี ล่าลา เทเลทบี เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันมีเทเลทับบี้อยู่ไหมไม่มีแล้วไหม มันเก่ามากเลยนะ เรื่องเล่าเก่าๆของคนแก่ๆสินะ เด็กรุ่นหลังๆที่ดูอยู่ก็จะแบบแม่เทเลทับบี้คือตัวเหี้ยอะไรอ้าว ดักแก่สินะ แม่แก๊งล็อกเก็ตคืออะไรอ้าวแก่สินะ <laughs> แก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรยาน จากเมืองมัสระ เอา เริ่มเงียบนะอีสัตว์เริ่มเงียบนะอีเฮีย กำไรดีสุดก็คือให้กูพันเดียวนอกนั้นก็คือแบบ แบบ แบบ แบบซื้อไปเลยค่ะอีสัตว์หัวร้อน คือ มันมันมันทรงทรงสุดๆไง มันไม่ได้เดินรถทางเดียวแบบแดกเช่นเม็ดเย็ดเป็ดน่ะ ไม่น่าชมเดี๋ยวมึงดูนะพอเริ่มชมมันนะมันเฮี้ยใส่ทันทีเลยนะ ความจังไรของมันนี่ ถูกตัวใหญ่เบิ้งเลยเว้ย ถูกรถไฟเหาะ แล้วยังไง กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนอีสัตว์ไม่เห็นจะได้เรื่องได้ราว ไม่หน่งไม่หนีบ ไม่เห็นจะมีเฮี้ยอะไรดีขึ้นมาเลยในชีวิต มันจะต้องหนีบแบบสุดสวิงลิงโก้สตามเข้าใจไหม แล้วมันจะแบบว่าปังปุริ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 สุจิปุริ สุจิปุริก็ไม้เท้าที่กลายร่างเป็นม้าบินได้ <laughs> อีสัตว์ดักแก่ <laughs> หกหกหก หกกระดี อ้าวยังไงเฮ้ย ถามว่าแดกไหมไม่แดก แต่ถามว่าให้แบบสุดสวิงลิงโก้ไหมไม่อาจจะยังนะ เกมนี้มันยาก บางทีแม่เล่นอีหมาน่ะ อนุบิดอะ แปดบาทสิบบาทยืนอยู่ชั่วฟ้าดินดับ มันก็ให้ได้นะถ้ามันจะให้นะมันให้เป็นหมื่นได้อยู่ หมื่นสู้ ถ้าอยู่ทรงนี้นะ กดไปทั้งวันกว่าจะเอาได้ แต่คือไม่แดก ถ้ามันอยู่ทรงนี้นะ เพราะบัตรอีนี่มันจะแดกนะมันแดกชิบหายเลยนะ แดกแบบซดเป็นน้ำแกงนะคล่องคอ เฮ้ กูว่าไม่น่าชม เริ่มละเริ่มเฮี้ยละเริ่มกดหายกดหายละ เล่นเกมไม่ต้องเล่นใหญ่เดี๋ยวนี้บรรลุธรรม แม่บรรลุธรรมค่ะว่าแต่ก่อนกูเล่น กดเป็นพันกดห้าร้อย บัตรยามันแดกไวมาก เดี๋ยวนี้บรรลุธรรม ไม่เกินห้าสิบ แต่บางทีหัวร้อนเป็นร้อยก็มีนะ แดกให้มันหมดหมดไปอย่างเงี้ยโมโห ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลยค่ะลูก กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุน หนีสิอีเวนอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ